อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะก็ อ่านอยู่ part ที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ลืมแป๊บ อืมเอาแป๊บนะ <laughs> มันต้องดูละโอเครู้ว่า part ต่อมาแล้วกันนะคะ โอเคก็ฉากนี้ต่อไปฉากต่อไป ฉันได้แต่ยังยืนมองนิ่งๆต่อไปดูเขาวางตัวกับพวกสาวๆที่รายล้อมซึ่งมาดของเขาสมกับเป็นฮอสจริงๆเลยนะ โหโห แล้วไงชินถึงเป็น ได้ล่ะแค่เพราะหน้าตาสินะ ฉันมองอยู่นานจนเจ้าตัวรู้สึกตัวเขา ยิ้มมาทางฉันอย่างเขินๆเพราะสาวๆมากมายที่ที่ติดแจก่อนจะบอกพวกเธอไปแล้วผู้หญิงพวกนั้น มองมาที่ฉันอย่างหยามทำไมล่ะ ฉันมันไม่สวยไงเล่า เออสงสัยจะเป็นอย่างนั้นเลยไม่ต้องบอกมามีปัญหาไหมจ๊ะ เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวจะตบนะจ๊ะ แรงไปค่ะ ขอโทษนะคะผมมันเออจนพวกเธอแถวนี้น่ะ เราจะไปกันยัง หรือครับยิ้ม ค่ะแล้วพวกเธอล่ะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ต้องเจออีกพวกเธอเป็นลูกค้าที่นั่งนะแล้วแล้วกันเธอนะ วัด โอเคค่ะเมื่อกี้ก็อ่านหยุดอ่านคลิปแล้วก็กดผิดก็เลย หน้าต่างเลยหายไปนะคะก็เลยต้องเข้าใหม่เนี่ยไม่ได้เซฟเลยด้วย เซฟตั้งแต่นี้เลยเนาะ อ่าโอเค อ๋ออันนี่นี่ไงนี่ไง พวกเธอเป็นลูกค้าที่ร้านน่ะ เราไปกันเถอะนะ เขาพาฉันไปที่ต่างๆมากมายที่ฉันไม่เคยได้ไปพ่อบอกว่าเป็นเด็กบ้านนอกเขาเลยพาไปที่ที่ ตื่นตาหลายที่พาเล่นไอ้นั่นไอ้นี่เยอะแยะแถมเขาออกเงินให้หมดเลยด้วย ไปว่ามองมุมไหนก็ดู perfect ไปหมดเลยยิ่งเวลาที่เขาใช้สมาธิหน้า เคร่งขรึมดูดีจริงๆ เอ้าทำฉันหน้าแดงไปหลายทีเลยนะเฮ้ยเลย เราผ่านการเล่น นั่นนี่หลากหลายจนตกเย็นเขาบอกกับฉันว่ามีของพิเศษอยากจะให้พร้อมกับรอยยิ้มเจ้าชายที่ชอบทำให้ ไอ้ที่ทำแล้วเขาก็พาฉันไป อีกนิด นะครับจะถึงแล้วล่ะ อย่าเลยอย่าพา ไม่รู้ เขาปิดตาของฉันมาตลอดทางก่อนจะพาเดินมาอย่างระมัดระวังที่ใดที่หนึ่ง และเขาก็แกะผ้าเปิดตาออกพร้อมกับรอยยิ้ม เปื้อนบนบนใบหน้า และทำสัญญาแง่ให้ ฉันมองขึ้นไปบนฟ้า ดวงดาวนับล้านบนท้องฟ้ายามราตรี ทำเอาฉันไม่ละสายตาไปได้เลย ฉันได้แต่มองมาอยู่อย่างนั้นราวกับต้องมนต์สะกด
แล้วก็หลับไปหนู <laughs> ผมนะเวลามีเรื่องไม่สบายใจเหนื่อยหรือท้อแท้ที่ใด ก็ต้องมาที่นี่ตลอดเลย มันทำให้ผมสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ก็ดาวมันสวยสิคะ
นั่นสินะ
<laughs> ดวงดาวสวยเหลือเกิน
ฉันคิดถึงบ้านขึ้นมาเลยเลยเลยสิ พอฉันพูดออกไปอย่างนั้นน้ำตาของฉันมันไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ฉันไม่มีพ่อหรือแม่เพราะท่านเสียได้ไปตั้งแต่เด็ก มีเพียงยายที่เลี้ยงฉันมา และฉันก็อยู่ต่างจังหวัด ที่ฉันไม่ได้ไปหาเลยนั้นทำให้ฉันเศร้าเหลือเกิน น้ำตาของฉันไหลออกมาไม่ยอมหลุดไม่ยอมหยุด ฉันร้องไห้ได้สักพัก ก็รู้สึกถึงแรงเบาๆ และลมพัดผ่านกระทบหน้า และใบหน้าที่ใกล้เหลือเกิน
ให้ให้ผมเป็นคนเช็ดน้ำตาให้คุณเถอะนะ ผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้ได้ยังไง ผมรู้สึกอยากปกป้องคุณเหลือเกิน อย่าร้องไห้เลยนะ แล้วดูสิ่งที่มึงทำตอนนี้ โอ้แล้ว แล้วดู โอ้ย
เมื่อคำสุดท้ายสิ้นสุดลงไป ริมฝีปากอุ่นกระทบ เข้ามาอย่างเบาๆอ่อนโยนและรู้สึกถึงความห่วงใย ผ่านมาทางริมฝีปากนั้น คุณอิกกี้
อิกิ อืม <laughs> นะคะ ก็เราเก็บเราค่อยทำคนเอ้ยเก็บเก็บ เก็บคนนี้ที่สองโอเคเสียบ มันถึงเรียบร้อยจ้าดีมากนี้อ่ะ
ฉันขอโทษนะคะ
โอเคนะคะลองเอาตกลงค่ะคุณอีอิกิอิกิ เอาไม่ไม่อ่านยากอย่างเลยอิกิอิ เขาอ่านได้เราอ่านไม่ได้คนเดียวไป
ความห่างไกลจนกลายเป็น ใกล้และได้ใกล้ขึ้นไปอีกเมื่อสองหัวใจตกลงปลงใจอยู่ด้วยกันตลอดไป ด้วยความสุขุมหล่อลึกลับของเขาทำให้คุณไม่มองใครอีกต่อไป
อี อิกิ อิ อิอิโอ๊ย โอ๊ย อ่านยาก ปิดเพลงเดี๋ยวกลัวโดนไอ้โดนลิขสิทธิ์ อ่ะต่อไปเราไปเคลียร์คนที่อะไรวะ คนคนสุดท้ายใช่ไหมคนสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย คนที่ห้านะ คนที่ห้า คนที่ห้า คนที่ห้าห้าห้า ขอเรียกห้าเราเป็นห้าคนที่ห้า เอา งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะคะ มันเปลืองเวลานะ เรา part ละ ไม่เกินสิบนาทีแล้วแบบมันจะอย่างนี้มันไม่ ไปแล้วค่ะ
โอเค
อิกิ อิกิหรือไม่
ฉันขอโทษค่ะ สายตาแห่งความผิดหวังระบายอยู่หน้าของเขาอย่างชัดเจน ฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อไป จึงได้แต่นิ่งงันอย่างนั้น ส่วนอิกิมาส่งฉันที่บ้านโดยไม่พูดอะไรอีกเช่นเคย และจากวันนั้นเขาก็ไม่พูดถึงมันอีกเลย แม้ว่า เขาจะมาหาชินที่บ้าน เหมือนมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้น
เจอเจอภาพแบบนี้เอิ่ม
หลังจากที่ฉันทำตามแผนปาร์ตี้ของชินและอิกิ อิ กิก็เลยกลับบ้านไปโดยที่ให้ชินเป็นคนดูแลฉัน และหมอนี่กลับทำได้ดีซะด้วย ไม่นานนักฉันก็รู้สึกสบายขึ้น
นี่ยายบ้องเอ้ยยายตอง มัน นี่ยายตองเธอน่ะหัดพักรักษาตัวเองบ้างเถอะก่อนที่จะ หาความจำกลับมาเธอยังอยู่ไหมเนี่ย
น้ำปากได้เหรอ ปากหมาแบบนี้สาวที่ไหน เขาจะแลนายล่ะ
ตาเบื้อ ไม่รู้สิแต่ที่แน่ๆสาวแถวนี้ไม่สนแงเลยหัวเราะ <laughs> อย่าเสอะ
อย่า อย่ามาพูดอย่างนั้นตาบ้า หน้าแดงเล็กๆ
อะไรกันนี่เธอกำลังเขินอยู่เหรอยายป้อง หัวเราะหรือเปล่าเดี๋ยวกูไม่เขินละ
นายจะบ้าเหรอไงเล่า ไปทำงานเลยไป
จ้าจ้าจ้าไว้จะรีบกลับมาหานะยิ้ม ตาบ้านั่นทำเอาหัวใจฉันเกือบหล่นไปตาตุบ รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีเข้าหน่อยทำพยองเดี๋ยวเถอะชิหน้าหมั่นไส้เชียว
จะว่าไปกี่โมงกี่ยามแล้วนี่
เนี่ย
ฉันมองนาฬิกาแล้วก็ได้รู้ว่าควรแต่งตัวไปทำงานเช่นเคยเช่นกัน วันนี้คุณ เคนจะมาทำงานไหมเนี่ย ไหมนะ ฉันควรบอกเขาหรือเปล่านะ
อ่าค่ะก็ save ต่อ save ให้ติด โอเค
ฮ่าบอกไปแล้วเขาเกิดรับไม่ได้ละ เออ อ่าจริงสิ รีบดีกว่านะเดี๋ยวจะสาย พอฉันมาถึงหน้าร้านก็เห็นคุณเคนหน้านิ่วอยู่หน้าร้าน พร้อมกับหันมามองหน้าฉันอย่างเหนื่อยๆพลางถอนหายใจยืดยาว แล้วเดินเข้ามาหาฉันแล้วก็เสพ
เฮ้ยแล้วคนที่ห้าหรือว่าเราข้ามมาแล้วแบบนับ อืม <laughs> เข้าไหร่ละ สอง สามสี่แล้วคนสี่แล้วคนที่ห้าล่ะ
วันนี้วันแย่ อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะก็ อ่านอยู่ part ที่เท่าไหร่อ่ะ
ลืมแป๊บ อืมเอาแป๊บนะ <laughs> มันต้องดูละโอเคดูว่ามัน part ต่อมาแล้วกันนะคะ
โอเคก็ฉากนี้ต่อไปฉากต่อไป ฉันได้แต่ยังยืนมองนิ่งๆต่อไปดูเขาวางตัวกับพวกสาวๆที่รายล้อม ซึ่งมาดของเขาสมกับเป็นฮอสจริงๆเลยนะ
โหโห
แล้วไงชินถึงเป็น ได้ล่ะแค่เพราะหน้าตาสินะ ฉันมองอยู่นานจนเจ้าตัวรู้สึกตัวเขา ยิ้มมาทางฉันอย่างเขินๆเพราะสาวๆมากมายที่ที่ติดแจก่อนจะบอกพวกเธอไปแล้วผู้หญิงพวกนั้น มองมาที่ฉันอย่างหยามทำไมล่ะ ฉันมันไม่สวยไงเล่า เออสงสัยจะเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องบอกมามีปัญหาไหมจ๊ะ เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวจะตบนะจ๊ะ แรงไปค่ะ
ขอโทษนะคะผมมันเออจนพวกเธอแถวนี้น่ะ เราจะไปกันยัง หรือครับยิ้ม ค่ะแล้วพวกเธอล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ต้องเจออีกพวกเธอเป็นลูกค้าที่นั่งนะแล้วแล้วกันเธอนะ วัด
โอเคค่ะเมื่อกี้ก็อ่านหยุดอ่านคลิปแล้วก็ <laughs> กดผิดก็เลย นั้น
หาคนที่หา เอา งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะคะ มันเปลืองเวลานะเรา part แล้ว ไม่เกินสิบนาทีแล้วแบบมันจะอย่างนี้มันไม่ ไปแล้วค่ะ
โอเค
อิกิอิกิหรือไม่
ฉันขอโทษค่ะ สายตาแห่งความผิดหวังระบายอยู่หน้าของเขาอย่างชัดเจน ฉันไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อไป จึงได้แต่นิ่งงันอย่างนั้นส่วนอีกกี่มาส่งฉันที่บ้านโดยไม่พูดอะไรอีกเช่นเคย และจากวันนั้นเขาก็ไม่พูดถึงมันอีกเลย แม้ว่า เขาจะมาหาชินที่บ้าน เหมือนมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้น
เจอเจอภาพแบบนี้เอิ่ม
หลังจากที่ฉันทำตามแผนปาร์ตี้ของชินและอิกิ อิก กี้ก็เลยกลับบ้านไปโดยที่ให้ชินเป็นคนดูแลฉัน และหมอนี่กลับทำได้ดีซะด้วย ไม่นานนักฉันก็รู้สึกสบายขึ้น
นี่ยายบ้องเอ้ยยายตอง มัน นี่ยายตองเธอน่ะหัดพักรักษาตัวเองบ้างเถอะก่อนที่จะ หาความจำกลับมาเธอยังอยู่ไหมเนี่ย
น้ำปากได้เหรอ ปากหมาแบบนี้สาวที่ไหน เขาจะแลนายล่ะตำยาแง่ให้ ฉันมองขึ้นไปบนฟ้า ดวงดาวนับล้านบนท้องฟ้ายามราตรี ทำเอาฉันไม่ละสายตาไปได้เลย ฉันได้แต่มองมาอยู่อย่างนั้นราวกับต้องมนต์สะกด
แล้วก็หลับไปหนู <laughs> ผมน่ะเวลามีเรื่องไม่สบายใจเหนื่อยหรือท้อแท้ที่ใดก็ต้องมาที่นี่ตลอดเลยมันทำให้ผมสบายใจอย่างบอกไม่ถูกก็ดาวมันสวยสิคะ
นั่นสิดา
ดวงดาวสวยเหลือเกิน
ฉันคิดถึงบ้านขึ้นมาเลยเลยเลยสิ พอฉันพูดออกไปอย่างนั้นน้ำตาของฉันมันไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ฉันไม่มีพ่อหรือแม่เพราะท่านเสียได้ไปตั้งแต่เด็ก มีเพียงยายที่เลี้ยงฉันมาและฉันก็อยู่ต่างจังหวัด ที่ฉันไม่ได้ไปหาเลยนั้นทำให้ฉันเศร้าเหลือเกิน น้ำตาของฉันไหลออกมาไม่ยอมหลุดไม่ยอมหยุด ฉันร้องไห้ได้สักพักก็รู้สึกถึงแรงเบาๆและลมพัดผ่านกระทบหน้าและใบหน้าที่ใกล้เหลือเกิน ให้
ให้ผมเป็นคนเช็ดน้ำตาให้คุณเถอะนะผมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแบบนี้ได้ยังไงผมรู้สึกอยากปกป้องคุณเหลือเกิน อย่าร้องไห้เลยนะ แล้วดูสิ่งที่มึงทำตอนนี้โอ้แล้ว แล้วดูโอ้ย
แม่คำสุดท้าย
ต่างเลยหายไปนะคะก็เลยต้องเข้าใหม่เนี่ยไม่ได้ save เลยด้วย save ตั้งแต่นี้เลยเนาะ อ่าโอเค อ๋ออัน นี่นี่ไงนี่ไง พวกเธอเป็นลูกค้าที่ร้านน่ะ เราไปกันเถอะนะ
เขาพาฉันไปที่ต่างๆมากมายที่ฉันไม่เคยได้ไปพ่อบอกว่าเป็นเด็กบ้านนอกเขาเลยพาไปที่ที่ ตื่นตาหลายที่พาเล่นไอ้นั่นไอ้นี่เยอะแยะแถมเขาออกเงินให้หมดเลยด้วย ไปว่ามองมุมไหนก็ดู perfect ไปหมดเลย ยิ่งเวลาที่เขาใช้สมาธิหน้าเคร่งขรึมดูดีจริงๆ เอ้าทำฉันหน้าแดงไปหลายทีเลยนะ
เฮ้ยเลย
เราผ่านการเล่น นั่นนี่หลากหลายจนตกเย็นเขาบอกกับฉันว่ามีของพิเศษอยากจะให้ พร้อมกับรอยยิ้มเจ้าชายที่ชอบทำให้ไอ้ที่ทำแล้วเขาก็พาฉันไป
อีกนิดนะครับจะถึงแล้วล่ะ อย่าเลยอย่าพลาดเลย ไม่รู้
เขาปิดตาของฉันมาตลอดทางก่อนจะพาเดินมาอย่างระมัดระวังที่ใดที่หนึ่ง และเขาก็แกะผ้าเปิดตาออกพร้อมกับรอยยิ้ม เปื้อนบนบนใบหน้า และทำสำนึกสิ้นสุดลงไป ริมฝีปากอุ่นกระทบเข้ามาอย่างเบาๆอ่อนโยนและรู้สึกถึงความห่วงใยผ่านมาทางริมฝีปากนั้น คุณอิกกี้
อิกิอืม นะคะก็เราเก็บเราค่อยทำคนเอ้ยเก็บเก็บเก็บคนที่หนึ่งที่สองโอเคเสียบมันถึงเรียบร้อยจ้าดีมากนี้อ่ะ
ฉันขอโทษนะคะ
โอเคนะคะลองเอาตกลงค่ะคุณอีอิกิอิกิเอาไม่ไม่อ่านยากอย่างเลยอิกิอิเขาอ่านได้เราอ่านไม่ได้คนเดียวไป
ความห่างไกลจนกลายเป็นใกล้และได้ใกล้ขึ้นไปอีกเมื่อสองหัวใจตกลงปลงใจอยู่ด้วยกันตลอดไปด้วยความสุขุมหล่อลึกลับของเขาทำให้คนไม่มองใครอีก
ต่อไปอีอิกิอิอิอิโอ๊ยโอ้ยอ่านยากปิดเพลงเดี๋ยวกลัวโดนนี่โดนลิขสิทธิ์อ่านต่อไปเราไปเคลียร์คนที่อะไรวะคนคนสุดท้ายใช่ไหมคนสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายคนที่ห้านะคนที่ห้าคนที่ห้าคนที่ห้าห้าห้าขอเรียกว่าห้าเราเป็นห้า